BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นเรื่องสั้นจากซีรีส์แดงบอย ที่เน้นเรื่องราวมิตรภาพของเหล่าผองเพื่อนที่จิ้นได้ฟินๆ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบแนววายก็ขอให้ผ่านคลิปนี้ไปก่อนนะคะ คลิปนี้แบรี่จะพาเพื่อนๆไปพบกับเรื่องราววุ่นๆของสี่หนุ่ม ที่ไปเล่นเกมที่บ้านของแดงกัน งานนี้จะฟินหรือจะฮา ถ้าอยากรู้ก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ปิดเทอมวันหนึ่งที่บ้านของแดง ดูหนังจนเบื่อแล้วอะครับ ไม่มีอะไรสนุกๆอย่างอื่นให้ทำบ้างหรอ ปิดเทอมพี่ก็หัดไปที่อื่นบ้างสิครับ พี่เล่นมาหาพี่แดงบ่อยอย่างกับบ้านอยู่ติดกัน ไม่เบื่อก็แปลกแล้วครับ โธ่ ก็วันนี้พี่เห็นว่านายเอเขาก็มาหาแดงที่บ้าน แถมพี่บอยคนคูลก็ยอมออกมาจากถ้ำเอ้ยไม่ได้เล่นเกมอยู่ที่บ้าน น้องบลูเองก็ไม่ได้ไปเรียนพิเศษ พี่ก็เลยอยากจะหากิจกรรมสนุกๆมาทำด้วยกันหน่อยไงล่ะครับ ให้ข้าไปเอาเกมมาเล่นที่นี่ไหมล่ะ อาปากทีก็มีแต่เรื่องเกมนะพี่น่ะ ก็รู้นี่ครับ ว่าพี่แดงเขาไม่ชอบเล่นเกมที่ต้องนั่งเฉยๆ อยู่กับหน้าจอแบบนั้น เออ มันเป็นพวกพลังงานเยอะ ชอบทำกิจกรรมอะไรที่ต้องขยับตัวเยอะๆ ถึงไม่ค่อยชอบอยู่ติดบ้านไง นินทาอะไรข้าอีกล่ะไอ้บอย ลุกไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเองนะ พวกเองไม่เป็นกันหรอ ที่พอวันไหนไม่ค่อยได้ขยับตัวมันจะรู้สึกเหนื่อยๆไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวน่ะ เออ เข้าใจดีเลยล่ะ อย่างตอนเข้าหน้าฝน ฝนตกบ่อยๆ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนทีไร เองก็ซึมเป็นแมวหงอยลำบากข้ากับไอ้บลูทุกที ผมพอจะเข้าใจนะ ถึงผมจะไม่ค่อยชอบออกไปเที่ยวไหน แต่ก็จะออกกำลังกายอยู่ที่บ้านเป็นประจำ ช่วงไหนที่ยุ่งๆจนไม่มีเวลาออกกำลังกาย ก็จะรู้สึกไม่ค่อยสดชื่นเหมือนกันนะครับ ใช่ไหมล่ะ เงินพี่แดงมีเกมอะไรที่อยากเล่นไหมล่ะครับ งั้นเล่นวาดภาพทายคำแบบที่เราชอบเล่นกันบ่อยๆตอนเด็กไหมอะ เอ๋วาดภาพเหรอครับ เอาเล่นๆกันครับ ว่าแต่มันต้องเล่นยังไงอะครับ ก็เดี๋ยวข้าจะทำฉลากที่เขียนชื่อสัตว์ต่างๆไว้ จากนั้นก็ให้ผลัดกันจับฉลากมา ได้ชื่อสัตว์ตัวไหนก็วาดสัตว์ตัวนั้นใส่ไว้บอร์ด แล้วให้ใครคนหนึ่งเป็นคนทาย ถ้าเล่นกัน4 คนคนที่ใช้เวลาทายเร็วที่สุดก็ได้4 คะแนน นอกนั้นก็ลดหลั่นกันลงมา ใครได้คะแนนรวมเยอะสุดก็ชนะ เป็นไงล่ะ น่าสนุกใช่ไหมล่ะ งั้นผมเป็นคนทายก็ได้ พวกพี่แข่งกันเองแล้วกันครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราช่วยแดงทำฉลากนะครับ งั้นผมขอเล่นคนแรกแล้วกันนะครับ มีเวลา10 วิในการวาดนะครับ เดี๋ยวเราเป็นคนจับเวลาให้นะ เอ้า เริ่ม เสร็จแล้วครับ พร้อมนะครับน้องบลู เร็วมากเลยฮะ ครับพี่เอ เริ่ม ใช้เส้นน้อยแต่เน้นที่จุดเด่นนี่เองถึงวาดได้เร็วมาก แมงป่องครับ6 วิครับ ต่อไปตาพี่บ้างนะ พร้อมนะครับทั้งสองคน เริ่มแต่น ใช้เวลาวาด10 วิแน่เหรอเนี่ย มังกรครับ5 วิครับคิว เย้ ดูออกง่ายมากเลยสินะครับ ต่อไปตาข้าตาข้า โอเค พร้อมนะครับแดง เริ่ม พี่แดงลายเส้นเหมือนตอนเด็กเปียบเลยนี่นา หมา ไม่ใช่ ลา ไม่ใช่ แมว ไม่ใช่ หมา ไม่ใช่ เสือ ไม่ใช่ 15 วิแล้ว งั้นให้แดงใบ้ได้คำหนึ่งครับ ไถนา ควาย ถูกต้องนะครับ 20 วิครับ โอ้โห ลุ้นอย่างกระดูแข่งเรือยาวเลยนะครับเนี่ย อย่าบอกนะว่าไอ้แหลมๆบนหัวที่เราคิดว่าเป็นหูนี่คือเขานะ่ะ พี่แดงเขาคงจะตั้งใจวาดควายเด็กนั่นแหละนะ เขาเลยยังสั้นอยู่ ถึงตาพี่บอยแล้ว เตรียมพร้อมนะครับพี่น้องตัวบอ เริ่ม ไดโนเสาร์ ฮะ ไม่ใช่เว้ย ดูดีๆสิ ยีราฟ ยีราฟบ้านเองคอสั้นแบบนี้เหรอวะ นกกระจอกเทศ มันมีปีกที่ไหนล่ะเฮ้ย นี่เองตั้งใจดึงเวลาใช่ไหม เอ๋ ก็ผมดูภาพมาเยอะแล้ว ตาจะล้ามองผิดมองถูกบ้างก็ไม่เห็นแปลกนี่ครับ แค่3 ภาพนี่นะทำให้ตาล้า อ้าว25 วิแล้วนี่นะงั้นให้บอยใบจิงโจ้ ดึงเวลาเห็นเห็นเลยนี่หว่าเฮ้ย28 วิครับ เปลี่ยนเอาคนที่จะไม่เข้าข้างไอ้แดงมาเป็นคนทายเถอะ หมายถึงใครเหรอครับ งั้นก็เปลี่ยนเกมเหอะ งั้นเรามาเล่นเกมจับคู่ทายคำกันไหมครับ ก็ดี ไอ้แดงน่าจะชอบด้วย งั้นคราวนี้ให้ผมเป็นกรรมการแล้วกันนะครับ น้องบลูจะได้เล่นบ้าง ก็ดีนะครับ เพราะเอหัวดีที่สุดในกลุ่ม ไปอยู่ทีมไหนก็คงจะได้เปรียบเกินไปนั่นแหละนะ โธ่ มันก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ จริงๆ พวกนายก็น่าจะหัวดีพอๆกับผมนั่นแหละ แต่บอยชอบเรียนแค่พอให้ผ่านเฉยๆ เลยไม่ได้ตั้งใจจะทำคะแนนให้ได้เยอะๆตั้งแต่แรก ส่วนคิวถ้าเป็นเรื่องที่สนใจก็จะทำออกมาได้ดีมากๆ แค่เรื่องที่สนใจไม่ใช่เรื่องเรียนเฉยๆ แต่ขนาดไม่ค่อยสนใจเรื่องเรียนกัน คะแนนของบอยกับคิวก็มักจะติด1 ใน 5ของห้องเป็นประจำเลย นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ แต่ยังไงคนที่ได้ที่หนึ่งตลอดก็คือนายไม่ใช่เหรอครับเอ ผมก็แค่ไม่ค่อยได้ทำอย่างอื่นนอกจากการเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ มันก็เลยติดนิสัยเอาจริงเอาจังกับการเรียนเฉยๆนะ ไม่ต้องเถียงกัน คนที่อ่อนสุดเรื่องเรียนก็ข้านี่แหละ เฮ้ย เอ็งมีดีด้านสมรรถภาพทางร่างกายไม่ใช่หรือไง ถ้าเกี่ยวกับกีฬาหรือกิจกรรมอะไรที่ต้องใช้การเคลื่อนไหวของร่างกาย เอ็งก็มักจะเรียนรู้ได้ไวและทำได้ดีตลอดเลยนี่ ใช่ใช่ ขนาดตอนนั้นแดงบอกว่าไม่เคยเต้น เต้นไม่เป็น แต่แค่ดูเราเต้นแค่ครั้งเดียว แดงก็เต้นตามได้แทบจะทันทีเลยนี่นา เก่งมากเลยนะ ใช่เลยครับ เป็นคนที่สนิทกับร่างกายตัวเองมากเลยนะครับ แดงน่ะ เออ รู้แล้วนะไงกลายมาเป็นรุมอวยข้าแทนแล้วเนี่ย เล่นเกมเล่นเกมกันได้แล้ว แถมตอนเขินก็น่ารักมากเลยนะครับ อืม ตกลงว่าเราจะใช้เวลาเล่นคู่ละ4 นาที โดยจะผลัดกันใบ้คู่ละ2 นาที ส่วนคำที่ใช้เล่นกันจะเป็นชื่อของสัตว์นะครับ งั้นเรามาคู่กันนะครับพี่แดง เอ๋เราก็อยากคู่กับแดงเหมือนกันนี่นะ ไปขอเป่ายิงฉุบกับน้องบลูดีกว่า อย่าเสียเวลาเลย เดี๋ยวสุดท้ายไอ้แดงก็ตามใจไอ้บลูอยู่ดี เอ็งมาคู่กับข้าให้มันจบๆไปเถอะ เอ๋ถ้าพี่บอยคนหล่อเท่อยากจะคู่กับเราขนาดนั้น เราก็คงจะปฏิเสธไม่ลงหรอกนะครับ ไอการที่ทำเป็นได้ยินแต่เรื่องที่อยากได้ยินเนี่ย เลิกสักทีเถอะวะ เลิกทำไมอะครับ ได้แซวบอยสนุกจะตาย เย้ คู่เราได้เล่นก่อน เราต้องชนะให้ได้นะครับบลู ถ้าชัยชนะคือสิ่งที่พี่แดงต้องการ ผมก็จะเอามาให้ได้ครับเอ้ยน้องบลูเขาจะไม่โดดกัดเราตอนเล่นใช่ไหมครับบอย ไม่หรอก ไม่กัด ไม่เหลือ ตัวใครตัวมันแล้วกัน ผมไม่ใช่หมานะครับ พร้อมนะครับ แดง น้องบลู เริ่ม ท่ามวยไทยที่พี่แดงชอบที่สุดนะครับ จระเข้ฟาดหาง จระเข้ถูกครับ แหม เล่นใช้ข้อมูลวงในมาใบ้แบบนี้ เหมือนโดนขิงอยู่เลยนะครับเนี่ย <laughs> คำต่อไปครับ คราวนี้เป็นสัตว์ปีกนะครับพี่แดง เอ๊ะ นกเหรอครับ หรือว่าค้างคาว นกครับ นกครับ มันมีทั้งหมด3คำ นกเป็นคำแรกเลยครับ คำที่3เป็นชื่อสัตว์ที่คนชอบเลี้ยงไว้ในบ้านนะครับ จิ้งจกจิ้งจก บ้านที่เลี้ยงจิ้งจกเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอครับ งั้นก็หนูบ้านหนูบ้าน ถึงจะเติมคำว่าบ้านก็ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงครับ เออ ตัวที่เขาเลี้ยงไว้จับหนูนะครับพี่แดง อ๋อแมว นก นก นกข้าแมว ถูกต้องครับ คำต่อไปครับ ตัวนี้เป็นสัตว์น้ำนะครับพี่แดง ปลาเหรอครับ ใช่ครับปลา อีกคำก็คือ เวลาที่ผมไปแข่งบาสน่ะ มันจะมีเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทอง อ๋อปลาทองปลาทอง ถูกต้องครับ น้องบลูเขาฉลาดนะครับ ที่เลือกใช้เรื่องใกล้ตัวของแดงมาใบ้น่ะ คำต่อไปครับ นั่นครับพี่แดง หมา เอาเฮ้ย ใช่ครับแต่มี2คำ หมาบ้า นั่นคือ2คำแรกที่เองนึกถึงเหรอวะ เห็นด้วยนะครับ แต่ยังไม่ใช่ หน่อยไอ้พวกนี้นี่ เป็นหมาที่เราไม่ได้เลี้ยงไว้ตามบ้านนะครับ หมาป่า ถูกครับ หมดเวลาครับ สลับฝั่งได้ ต่อไปตาแดงใบ้นะครับ เริ่ม โอ๊ะคำแรกก็แอบยากเลยนะครับเนี่ย ฮะ แมวอะไรเนี่ยไม่รู้จัก จะใบ้ยังไงล่ะเนี่ย มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ชอบกินปลาทูครับ แมวเหรอครับ ใช่ครับแมว มันเป็นแมวที่แบบ จะใบ้ต่อยังไงดี จะพูดคำว่าลายก็ไม่ได้ด้วยดิ แดงเขาดูจริงจังมากเลยนะครับบอย ท่าทางจะอยากชนะมากเลยนะครับเนี่ย ชื่อมันมีกี่คำก็บอกไปสิไอแดง แล้วใบ้ทีละคำเอา แหมแหมแหมสุดท้ายก็อดช่วยแดงไม่ได้นะครับพ่อบอย เออ ชื่อมันมี4คำนะครับ คำแรกคือแมวนั่นแหละ ส่วนคำที่2ก็ ม้าที่มีสีขาวดำเรียกว่าม้าอะไรครับ ม้าลายเหรอครับ ใช่ครับ คำว่าลายคือคำที่สองนะ อ๋อโอเคครับ แมวลายนะครับ ครับครับครับ โต๊ะม้านั่งที่โรงเรียนเรามาทำจากอะไรครับ เอ๊ะ หมายถึงโต๊ะม้าหินอ่อนน่ะเหรอครับ อ๋อแมวลายหินอ่อน เฮ้ยใช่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 บลูรู้จักแมวพันธุ์นี้ด้วยเหรอ เคยได้ยินผ่านๆหูนะครับ งั้นไปคำต่อไปเลยนะครับ ทำไมได้แต่คำยากๆเนี่ย มันอยู่ในทะเล ชื่อมี3คำนะครับบลู โอเคครับ ปลาฉลามขาวแมงกะพรุนม้าน้ำแคระ ดาวทะเล ปลาการ์ตูน ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ในชื่อมันจะมีสัตว์ที่อันตรายอยู่ด้วยนะครับ เอ๊ะ สัตว์ที่อันตราย งูทะเลเหรอครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ จะใบ้ต่อยังไงดีเนี่ย นักล่าสี่เท้าขนาดใหญ่อาศัยอยู่ในป่านะครับ อ่ะเผลอช่วยไปซะแล้วสิ <laughs> เอก็เผลอช่วยแดงไปอีกคนแล้วสินะ นักล่าสี่เท้าขนาดใหญ่อาศัยอยู่ในป่า น่าจะหมายถึงเสือ ปลาเสือเหรอ ไม่สิพี่แดงบอกว่ามี3คำนี่นะ เอ๊ะหรือว่า หอยมือเสือเหรอครับ ถูกต้องครับเย้ หมดเวลาครับ ชิวเฉียดเลยนะครับเนี่ย คู่ของแดงได้ไปทั้งหมด6คำ6คะแนนนะครับ ขอโทษนะบลูพี่ใบไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ไม่หรอกครับ พี่ใบดีแล้ว ผมไปผิดทางเองแหละ พอได้ยินคำว่าทะเลเลยนึกถึงแต่พวกปลาน่ะ แต่ข้อสุดท้ายได้เพราะไอ้เอช่วยใบ้ด้วยอ่ะ จะให้นับคะแนนไหมไอ้บอยไอ้คิว เอาไปเถอะคะแนนเดียว ใช่ครับให้เป็นคะแนนความพยายามของแดงไงครับ จริงเหรอเย้ ต่อไปเป็นคู่ของคิวกับบอยนะครับ เริ่ม เป็นสัตว์เลื้อยคลานมีพิษ แล้วก็คนนั้นนะครับบอย งูแมวเซา ฮะ ทำไมทายถูกไวจังอะ ถูกต้องครับ คำต่อไปครับ สัตว์น้ำตัวยาวๆลื่นๆนะครับ ปลาไหล หรืองูทะเล ปลาไหลปลาไหลครับ มีทั้งหมด4คำ 2คำหลังเป็นของยาวๆสีสดใส ที่เราเอาไว้มัดกล่องของขวัญนะครับ ปลาไหลริบบิ้นเหรอ ถูกต้องครับ คำต่อไปครับ โอ้โห คำนี้ทั้งยาวทั้งยากเลยนี่นา แต่ไอคิวก็ยังยิ้มสบายใจอยู่เลยแฮะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เป็นสัตว์น้ำที่มีครีบมีหางนะครับบอย ปลา ใช่ครับปลา มีทั้งหมด5คำนะครับ อีก4คำก็คือ อัศวินรัตติกาลทาลิปสติกนะครับ ฮะ พี่คนนี้นี่ ยิ่งเจอคำยากก็ยิ่งชอบใบ้ให้ยากกว่าเดิมหรือไงนะ นิสัยติดเล่นกว่าที่คิดฮะ อัศวินรัตติกาล หมายถึงแบทแมนเหรอ มีคำว่าค้างคาวไหมวะ โอ้ มีครับ มี ค้างคาวเป็นคำที่ต่อจากปลาเลยครับ ปลาค้างคาวเหรอ งั้นก็ไม่ใช่สัตว์ที่เราเคยได้ยินชื่อ คงต้องอาศัยคำใบ้ล้วนๆ ส่วนมากชื่อของสัตว์ก็มักจะตั้งตามลักษณะเด่นที่เห็นได้ชัด คำว่าทาลิปสติกก็น่าจะเกี่ยวกับปาก เป็นปลาที่มีสีปากเด่นจนต้องเอามาตั้งเป็นชื่อเลยหรือไงนะ ปลาค้างคาวปากแดงเหรอวะ เฮ้ย ไอ้บอยมันมีตาหลังหรือเปล่าเนี่ย ตรงเป๊ะเลย โอ้ ถูกต้องนะครับ ไม่นึกเลยว่าใบ้แบบนี้ยังจะทายถูกอีกนะครับเนี่ย แล้วเอ็งจะใบ้ให้ทายไม่ถูกทำไมล่ะเฮ้ย <laughs> คำต่อไปนะครับ คำนี้เป็นสัตว์ปีกที่คนนิยมเลี้ยงไว้กินนะครับ ไก่ ไก่ชน ไก่แจ้ ไก่บ้าน มีคำว่าไก่ครับ แต่เป็นพันธุ์อื่น ถ้าพันธุ์ไก่ข้าก็รู้จักไม่เยอะหรอก ขอคำใบ้เพิ่มดิ มันเป็นไก่ ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบ ใบ้มาสักทีสิโว้ย ร้านข้าวมันไก่หน้าโรงเรียนเรานะครับ ไก่เบตง ถูกต้องครับ หมดเวลาครับ คู่ของไอคิวได้4คะแนนแล้วว่า ยังไงตาไอ้บอยใบก็คงไม่ได้แค่2คะแนนเท่าพี่หรอก ขอโทษนะครับบู ไม่เห็นต้องขอโทษเลยครับ ยังไงมันก็เป็นแค่เกม อย่าคิดมากเลยนะครับพี่แดง ต่อไปเป็นตาบอยใบ้นะครับ เริ่ม เป็นสัตว์ประเภทไม่มีกระดูกสันหลัง เอ๋เราก็ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ ดูสิดูสิ อย่างเองน่าจะเรียกว่าสันหลังยาวมากกว่านะ โอ้ยโอ้ยรุนแรงต่อจิตใจเหลือเกิน ใจน้องคิวก็มีแค่นี้ จะดึงเวลาอีกนานไหมวะ เชิญใบต่อได้เลยครับพี่บอย มันอยู่ในน้ำมีสองคำ ปลาไหล ปลาช่อน ปลาดุก ปลาทู ปลาไปโน่น จะปลาไปให้ไอ้บูคาบหรือไงวะ ก็บอกอยู่ว่าไม่มีกระดูกสันหลัง เฮ้ย เวลาจะจับมันต้องไปงมตามห้วยหนองคลองบึงน่ะ รู้จักคำว่างมไหม งม แล้วก็อะไร งมเข็มในมหาสมุทร จะมาขยันท่องสำนวนไทยอะไรตอนนี้วะ ชื่อสัตว์โว้ยชื่อสัตว์ เฮ้ย ที่มันตัวเล็กๆ มีเปลือกแข็งๆสีเข้มๆน่ะ ปูเค็ม จะเอามาใส่ส้มตำหรือไงวะ โว้ย มันเป็นสัตว์ประเภทมีฝาน่ะ ขนมครก ก็บอกว่าชื่อสัตว์ไงโว้ย นี่เองตั้งใจถ่วงเวลาจริงๆใช่ไหม เฮ้ย ไอ้บอยใจเย็นจงเติมคำในช่องว่าง กุ้ง ขีด ปู ปลา กุ้ง หอย ปู ปลา อ๋อ คำว่าหอยนี่เอง กว่าจะได้คำแรกนะเอง มาทรงนี้มันจงใจถ่วงเวลาชัวร์ จะให้ไอ้แดงชนะก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่ถ้าเราไม่ได้สักคะแนนได้โดนไอ้น้องบ้านนั่นขิงไปอีกนานแน่ เวลาน่าจะใกล้หมดแล้วด้วย เอาวะ ดูนี่แล้วตอบให้ไวเลยนะไอ้คิว เอ๊ะ ฮะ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 หอยจูบ หอยจูบครับ หอยจูบถูกต้องครับ หมดเวลาครับ ไม่นึกว่าพี่บอยจะทุ่มสุดตัวแบบไม่กลัวผีผลักผีผลไม้เลยนะครับเนี่ย ก็เองอยากถ่วงเวลานักนี่ สรุปคู่ของบอยกับคิวได้ไป5คำ5คะแนน คู่ของแดงเป็นฝ่ายชนะนะครับ เย้ พวกเราชนะแล้วครับบลู เอาเถอะ อย่างน้อยก็ไม่ต้องเห็นไอ้แดงงองแงแล้วนะ ตอนแถมพิเศษค่ะ ทำไมพี่เมคินถึงชื่อเล่นว่าเม เรื่องมันมีอยู่ว่า นี่คือพี่ติน เพื่อนที่มหาลัยของพี่เม พี่ตินคะ ครับ นายคินมาหาอาจารย์หน่อยสิ ครับ พี่คินครับขอปรึกษาเรื่องงานกลุ่มหน่อยสิครับ เรียกพี่เหรอครับแมวน้อย อย่ามาเนียน เองลงเรียนวิชาเดียวกันกับน้องเขาที่ไหน ด้วยเหตุนี้พี่เมย์เลยให้คนอื่นเรียกว่าเมย์ซึ่งเป็นชื่อเล่นอีกชื่อที่คนในครอบครัวใช้เรียกเหมือนกันค่ะ พี่เมย์กับพี่ตินนิสัยต่างกันมาก แต่มาสนิทกันได้ยังไงนะ เรื่องมันเริ่มจากตอนที่ทั้งคู่อยู่มหาลัยปีหนึ่งค่ะ เฮ้ นายสีผมเฟี้ยวคนนั้นน่ะ ชื่ออะไรหรอครับ เมคินครับ โห ชื่ออย่างเท่เลย ผมชื่อตินนะ ว่าแต่ถามอะไรหน่อยสิ นายน่ะ ชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย อยู่ๆก็ถามแบบนี้เลยเหรอไอ้หมอนี่ ที่ผ่านมาเวลาผมชอบใคร ผมก็ไม่ได้สนใจนะว่าเขาจะเพศอะไรนะ่ะ เพราะงั้นเพศไหนก็ได้ครับ กะแล้วว่านายต้องชอบเหมือนกัน ฮ่าฮ่าดีใจชะมัดเลย มันน่าดีใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ ก็ที่ผ่านมาเพื่อนของผมถ้าไม่ใช่ชายจริงหญิงแท้ ก็เป็นเกย์ที่เขาก็ชอบแต่เพศเดียวกันนะครับ ไหนๆเราก็รสนิยมเหมือนกัน แถมเรียนอยู่คณะเดียวกันอีก งั้นเรามาสนิทกันไว้ดีกว่านะ เป็นคนที่ friendly สุดๆเลยสินะไอ้หมอนี่ เอาเถอะ ถึงเหตุผลจะแปลกๆ แต่ยังไงมีมิตรก็ดีกว่ามีศัตรูแล้วนะ อีกอย่างเขาก็ดูไม่ใช่คนไม่ดีอะไร ชอบได้ทั้งสองเพศแบบพวกเรานี่กลุ่มเป้าหมายมันก็กว้างดีอะเนาะ ฮะ นี่พวกเองสองคนแอบคบกันอยู่ปะวะ เอ๋ ก็เปล่านี่ อะไรทำให้เองคิดแบบนั้นวะ นี่ข้าต้องอธิบายจริงๆใช่ไหม ก็ดูไอ้ตินดิ มันแทบจะสิงเองอยู่แล้วนะไอ้เม อ๋อ มันก็แค่หมาขาดความอบอุ่นที่ติด skinship เท่านั้นแหละ แต่ข้าไม่เคยเห็นไอ้ตินมาเป็นนัวเนียกับเพื่อนคนอื่นแบบนี้เลยนะเว้ย ก็ถ้าเองยอม ข้าก็พร้อมจะเข้าไปนัวเนียนะ เองมันตัวเล็กสเปคข้าด้วยสิ หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะเฟ้ย เห็นไหมก็มีแต่ไอ้เมย์นี่แหละ ที่ไม่ว่าอะไรข้าน่ะ ก็ไอ้เมย์มันเป็นคนใจดีไง แต่ระวังเถอะ สักวันจะโดนผีผลักเองสองคนน่ะ เอ๋ผลักไม่ไปง่ายๆหรอกนะ ก็ข้าชอบเด็กน่ารักน่ารักตัวเล็กๆมากกว่านี่นะ ส่วนข้าชอบเด็กดียิ้มสวย และไม่เจ้าชู้น่ะ อ้าว ดีครับน้องชน วันนี้อยู่ร้านเหรอ พี่โชอยู่ไหมครับ พี่เอาเสื้อมาคืนน่ะ อ้าว พี่แดง สวัสดีครับ พี่โชไม่อยู่ครับ ฝากผมไว้ก็ได้นะ อ้อ โอเคครับ งั้นพี่ฝากด้วยนะ ขอบคุณครับชน พี่แดงอยู่กินขนมเป็นเพื่อนผมก่อนไหม ช่วงสงกรานต์ญาติมาหาเขาเอาขนมมาฝากเต็มเลยน่ะ เอ๊ะ จะดีเหรอครับ พี่เกรงใจนะครับ ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ วันนี้ผมอยู่เฝ้าร้านคนเดียวเหงามากเลยอ่ะ นะ พี่แดง นะนะ แป๊บเดียวเอง โอเค งั้นพี่ไม่เกรงใจแล้วนะครับ งั้นผมไปหลังร้านแป๊บนึงนะครับ พี่เข้ามานั่งข้างในก่อนเลย 20 นาทีต่อมา อ้าว ทำไมประตูห้องน้ำเปิดไม่ออก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แบรี่ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรง ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือ donate ให้แบรี่ที่ปุ่มขอบคุณ หรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ